สวัสดีครับ เรามารีวิวของเล่นกันนะ อันนี้ dinosaur มีไข่ด้วยนะจากรูป คอยค่อยแน่
อุ๊ยนี่
โอ้ยโอ้นี่มันหาง
ได้แล้วอู้
อ้าว โอ้ มันจะมีปัญหา โอ้ ว้าว มามามา ออกมาแล้วนะครับเนี่ย ใส่หางประกอบ
ใส่ไม่เป็นเหรอ
เรียบร้อย โว้ เพลงไม่น่าเป็น โว้ โอเคครับ นี่วัวสีเขียว โอ้ อันนี้ควาย อ้าวมาคือโบติดที่ล่ะ
มัน มันวิ่งได้อ่ะ
โอ้โอ้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ตาย
เริ่มบีด
อันนี้สุนัข อันนี้ เสือ ไปได้ต่อ โอ้ อันนี้สิงโต ช้างตัวสุดท้ายแล้วนะเนี่ย เยเฟน ตอนนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย